สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Xenz กันอีกแล้วนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเกม เอ็ม เอส ที นะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดสั่นกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะครับ ให้กับช่องโฟกด้วยนะครับ ครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ตัวกับตัวเกม CryptoPlanes นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับ เป็นผู้ผู้พัฒนาเดียวกันกับตัว CryptoCar นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะไปอย่างรวดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าใกล้จะถึงเวลานะครับ ที่จะได้ซื้อเหรียญตัว ซี แพน นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาแจ้งถึงข่าวสารนะครับ แล้วก็โรดแมปต่างๆนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก เจ็ดวัน แปด วันข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือน สิบ ปี สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้นะครับทางตัว CryptoPlanes เนี่ยเขาจะเปิดขายเหรียญแบบ Public นะครับ หรือว่าผู้คนทั่วไปนะครับ ก็จะ list บน Pancake Swap นะครับอ่าในเวลา สามทุ่มของประเทศไทยนะครับอ่า สามทุ่มประเทศไทยนะครับ อ้างอิงจาก Telegram นะครับ CryptoPlan Channel นะครับ เขาบอกว่าอ่าพวกเรานะครับจะ list อ่าเหรียญ ซี แพน นะครับ บน Pancake Swap นะครับ ในเวลาในวันที่ เจ็ด เดือนตุลาแล้วก็ สอง สอง พี เอ็ม นะครับ ยู ที ซี เป็นเวลาไทยก็คือเวลา สามทุ่มนะครับ ก็เพื่อนๆก็รอที่จะเข้าไปซื้อเหรียญกันได้นะครับ วันนี้อ่าแล้วคราวนี้หลังจากซื้อเหรียญแล้ว เราจะซื้อเครื่องบินได้เมื่อไหร่นะครับ ในระยะเวลาการเปิดให้ซื้อเครื่องบินนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ตัววันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ตัวเกมจะเปิดให้ Pay ให้ Play to Earn นะครับ แล้วก็มี Market Marketplace นะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้นะครับ จากที่รู้ข่าวสารมาเบื้องต้นนะครับ หนึ่งลำอยู่ที่ ห้าร้อย ซี แพน อ่า หนึ่งลำอยู่ที่ ห้าร้อย ซี แพน หนึ่ง ไอ ดี สามารถซื้อได้ สามสิบ ลำเท่านั้นนะครับ แล้วก็ราคาควรจะเป็นเท่าไหร่ ก็ผมจะวัดจากตัวตัว ไอ ดี โอ นะครับ ตัว ไอ ดี โอ ที่เขาซื้อกันนะครับ เพราะว่าเขาซื้อได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ซี แพน เนี่ย ในราคา สอง บี เอ็น บี ใช่ไหมครับ ก็ สอง บี เอ็น บี ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น แล้วกัน สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วกันนะ อ่า หารด้วยเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น ซี แพน เขาก็จะได้มาในราคาประมาณ สาม บาทนะครับ สาม บาท ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่ง ซี แพน นะครับ ซี แพน ละ สาม บาท ฉะนั้นแสดงว่าต่อคันเนี่ยเขาเอ้ย ต่อลำเนี่ยเขาซื้อเขาซื้ออยู่ที่ อ่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนี้นะครับ อ่า คร่าวๆนะครับ อ่า แสดงว่าถ้าเราจะเข้าซื้อเนี่ย ก็ในราคาที่อยู่ในช่วงของ สาม บาท สี่ บาทเนี่ย เราก็สามารถซื้อเหรียญไว้ได้นะครับ ก็ใครสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็ ก็ลองคำนวณกันดีๆนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปการลงทุน แนะนำการลงทุนนะครับ แต่ว่าเป็น วิธีการแล้วก็กำหนดระยะเวลาการซื้อเหรียญนะครับ ให้เพื่อนๆที่สนใจในการเข้ามาเล่นเกมนี้ได้เข้าไป ลงทุนการซื้อเหรียญกันนะครับสำหรับคนที่สนใจอ่าแล้วคราวนี้ถ้าเรื่องของการเทขาย ถามว่าคนที่จะซื้อเก็งกำไรเนี่ยมันมันมีโอกาสได้มากน้อยแค่ไหน ผมว่าค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเขาบอกว่า ในวันที่ สิบแปด เนี่ยเขาสามารถเขาจะเปิด Open Withdraw แล้วก็คือให้เราเนี่ยถอนเหรียญ ซี แพน ออกได้เนี่ยแค่ หนึ่งพัน เหรียญต่อวันเท่านั้นนะครับ ก็ มันก็ไม่ได้เยอะอะไร หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ถ้าเปรียบว่าตอนนี้ถ้าเป็นราคา อิงจาก ไอ ดี โอ นะครับ มันก็ประมาณแค่ สามพันหนึ่งร้อย บาท นะครับ ก็ พูดถึงว่าการโดนเทขายก็ไม่ไม่น่ามีผลกระทบเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วราคาที่ควรเข้าเนี่ย ขอผมว่า สาม บาท สี่ บาท ห้า บาท หก บาท <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่เข้าไว นะครับ ยังไงก็สามทุ่มวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆ คนที่สนใจที่เข้าที่เข้าไปซื้อนะครับ เตรียมเปิด Pancake Swap กันไว้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็มาแจ้งข่าวสารข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับตัว CryptoPlanes เพียงเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้โฟก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ